รถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตกับ Mercedes-Benz GLC 250 AMG Coupe ตัวรถนะครับมาพร้อมด้วยสีดำ Obsidian Black นะครับภายในเบาะแดงนะครับตัวรถคันนี้ปี 2019 เลขไมล์วิ่งเพียง 64,000 กิโลเท่านั้นเอง กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยๆแบบนี้อยู่นะครับห้ามพลาดนะครับ สำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับมาพร้อมด้วยรถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตนะครับกับ Mercedes-Benz GLC 250 AMG Coupe คันนี้นะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับของเครื่องยนต์เบนซินคันนี้นะครับอยู่ที่ 16-17 กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้แน่นอนครับเครื่องยนต์เบนซินก็ต้องมาพร้อมกับตัวรถปี 2019 ซึ่งถ้าเทียบมาแล้วถ้าเป็นตัวดีเซลนะครับจะอยู่ในช่วงปีผลิตนะครับคือปี 16 และ 17 นะครับถามว่าทำไมถึงต้องเบนซินแน่นอนครับเครื่องเบนซินเนี่ยจุดเด่นของเครื่องเบนซินคือความเงียบของตัวเครื่องยนต์นะครับและยังมาพร้อมกับตัวเรื่องของอัตราการเร่งที่ดีเยี่ยมกว่าตัวที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับและโดดเด่นของไฮไลท์สำหรับตัวรถคันนี้คือมาพร้อมด้วยสีดำแน่นอนครับสีดำ Obsidian Black คันนี้ให้ความหรูหราและความดุดันที่มากขึ้นนะครับมาพร้อมด้วยกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า Diamond Grille นะครับตกแต่งเพิ่มเติมด้วยดาว Mercedes-Benz ที่เป็นดาวกระจกนะครับให้ความหรูหราที่มากขึ้นนะครับและสำหรับตัว Option ของตัวรถคันนี้นะครับที่มีเพิ่มเติมเข้ามาคือในเรื่องของกล้องนะครับคันนี้นะครับจะมีกล้องแบบ 360 องศาเลยนะครับและสำหรับตัวชุดแต่งนะครับยังมาพร้อมด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันนะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะ Intelligent Light System นะครับที่เป็นไฟหน้านะครับที่สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็สามารถปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับแล้วสำหรับด้านข้างนะครับการดีไซน์ของตัวรถคันนี้นะครับเป็น SUV ทรงสปอร์ตนะครับคูเป้นะครับที่ให้ความหรูหราและความสปอร์ตที่มากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัวรถแล้วนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เป็น BM ก็คือตัวนี้จะเป็น X4 นะครับแต่ว่าให้ความดุดันหรือขนาดตัวถังที่กว้างกว่านะครับของ BM X4 ด้วยนะครับสำหรับตัวล้อนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นล้อลาย multi-spoke นะครับให้ขนาดถึง 20 นิ้วนะครับพร้อมกับตัวจานเบรกที่มีรูระบายความร้อนของ AMG นะครับก็จะเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพการเบรกที่ดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับและสำหรับตัวรถนะครับในรุ่นนี้นะครับมีบันไดข้างเพิ่มเติมมาเท่ากับว่ารุ่นนี้นะครับตัวรถนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับราคานะครับ4ล้านกว่าบาทนะครับเพราะว่ามีบันไดข้างตัวนี้จะเป็นรุ่น GLC 250 AMG Dynamic Plus นะครับตรงนี้จะตกแต่งเพิ่มเติมมา แต่ถ้าตัวที่ไม่ใช่ Plus นะครับจะไม่มีบันไดข้างแบบนี้นะครับทรงสปอร์ตนะครับแล้วสำหรับตัวด้านข้างก็ยังมาพร้อมกับตัวประตูนะครับที่เป็นระบบ Keyless Go Package นะครับที่เราสามารถพกกุญแจที่ตัวนะครับเวลาเราล็อกรถเปิดรถเนี่ยเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับตัว GLC 250 นะครับ AMG ก็ยังมาพร้อมด้วยหลังคาตัวนี้นะครับที่เป็นหลังคาแบบ Sunroof นะครับก็ใช้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้นนะครับสำหรับตัวโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวช่วงล่างตัวนี้นะครับสำหรับ GLC 250 ตัวที่เป็นคูเป้เนี่ยตัวช่วงล่างเนี่ยจะมีความนุ่มนวลนะครับหรือว่าความยืดหยุ่นที่มากกว่าตัว GLC ปกตินะครับเพราะว่าตัวช่วงล่างตัวนี้นะครับจะเป็น Air Balance นะครับเวลาเราขับขี่นะครับพื้นถนนทั่วไปนะครับหรือพื้นถนนที่มีความแตกต่างเนี่ยตัว Air Balance เนี่ยจะช่วยปรับในเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับจะมีการปรับตัวช่วงล่างนะครับให้มีความนุ่มนวลแล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยให้เหมาะกับพื้นผิวถนนนะครับและสำหรับฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับหรือว่าเพิ่มเติมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูกัน แล้วก็ตัวสัมภาระด้านหลังนี่ครับของ GLC คือโดดเด่นคือในเรื่องของความจุห้องสัมภาระนะครับนี่ครับห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็กว้างมากนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการเก็บของเพิ่มเติมเนี่ยด้านหลังก็จะมีสวิตช์ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเราเพียงกดเนี่ยตัวเบาะก็จะพับให้เราเลยเห็นไหมครับเราก็สามารถเก็บของได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีนึงครับสำหรับ GLC 250 Coupe AMG คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง 211 แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับของรถคันนี้นะครับจะอยู่ประมาณ 16-17 กิโลลิตรนะครับหากผู้ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา GLC 250 Coupe AMG เครื่องยนต์เบนซินอยู่นะครับห้ามพลาดคันนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับ เข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของ GLC 250 ตัวเครื่องเบนซินคันนี้นะครับก็พูดง่ายนะครับว่าก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวที่เป็นดีเซลนะครับแต่ว่าตัว GLC ที่เป็นเครื่องเบนซินเนี่ยจะให้ option ที่มากกว่าในเรื่องของ 1 เลยในเรื่องของระบบนะครับตัวนี้จะมี Head Up Display เราสามารถกดเรียกฟังก์ชันขึ้นได้เนี่ยเวลาเราขับขี่นะครับจะมีตัวเลขความเร็วเนี่ยสะท้อนขึ้นกระจกเรานะครับตัวนี้เวลาเราขับไปเราก็สามารถมองความเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องละสายตามามองที่เรือนไมล์นะก็จะเพิ่มความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบนะครับตัวนี้จะอยู่ในก้านที่เป็นก้าน Cruise Control นะครับคือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเราสามารถตั้งได้ด้วยนะครับว่าให้ตัวรถเราเนี่ยขับตามรถคันหน้า ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เครื่องดีเซลไม่มีนะครับจะมีในเครื่องเบนซินเท่านั้นสะดวกมากเวลาเราขับขี่เนี่ยเราขับความเร็วที่100รถคันหน้าขับที่100เราก็ล็อกความเร็วแล้วก็พร้อมกับตัวตั้งระยะห่างของตัวรถได้ สมมุติเราใช้ฟังก์ชันนี้อยู่เนี่ยรถคันหน้านะครับขับขี่ความเร็วที่ปกติ หรือมีการเพิ่มความเร็วไปเนี่ยตัวรถเราเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วตามของรถคันหน้าด้วยนะครับหรือว่ารถคันหน้าเบรกตัวรถเราก็จะเบรกให้ด้วยสำหรับฟังก์ชันนี้ผมว่าผมชอบนะ ผมว่าตอบโจทย์ในการขับขี่ดีนะครับแล้วก็สำหรับตัวไฮไลท์อีกอย่างนึงของตัวรถนะครับก็คือตัว Dynamic Select ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่เนี่ยโหได้หลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะชอบความประหยัดก็คือ Eco ขับขี่โหมดปกติก็ Comfort หรือชอบอัตราการเร่งดีๆนะครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ของตัวนี้ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับได้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับอัตราการเร่งถือว่าดีมากนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดได้อีกก็คือเป็นตัวสปอร์ตแล้วก็ Sport Plus ด้วยก็สามารถเพิ่มความเร็วในการขับขี่ได้นะครับแล้วสำหรับตัว GLC 250 นะครับ Coupe อีกอย่างที่ชอบคือในเรื่องของพวงมาลัยเพราะว่าพวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ถือว่า control ได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับขับขี่ความเร็วต่ำและในเมือง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับขี่นอกเมืองนะครับความเร็วสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยตัวพวงมาลัยนะครับจะปรับหน่วงนะครับให้หนักมากขึ้นนะครับเพื่อให้สัมพันธ์กับการขับขี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องพวงมาลัย control ได้แม่นยำนะครับแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับตัวฟังก์ชันของตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะ memory นะครับสามารถบันทึกตำแหน่งของคนนั่งและคนขับได้ถึง 3 ตำแหน่งนี่ครับจุดเด่นของตัวเบาะเลย ตัวนี้เป็นเบาะสีแดงดำนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับตัว GLC Coupe ตัวนี้นะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับในตลาดรถมือ2เนี่ยต้องถือว่าเป็น best seller นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีขายง่ายมากๆนะครับแต่ข้อเสียคือรุ่นนี้ถ้าลูกค้าหามือ 2 สภาพสวยๆเนี่ยหายากมากเพราะในท้องตลาดเนี่ยมีน้อยเพราะตัวรถเนี่ยผลิตมาค่อนข้างจำกัดแต่ถ้าลูกค้าจะโดดมาเล่น GLC 220D เลยเนี่ยอันนั้นก็โดดเล่นได้ แต่ว่าข้อเสียคือ Option นะครับจะแตกต่างจาก GLC 250 Coupe ในรุ่นนี้ปีนี้นะครับเพราะว่าในรุ่นนี้ปีนี้เนี่ยมีทั้ง Sunroof ก็มีเครื่องเสียง Burmester ก็มีล้อนะครับไซส์ล้อก็ 20 ถ้าเป็นพวก GLC 220เนี่ยล้อเนี่ยไซส์ก็เล็กลงพอไซส์เล็กลงเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของการขับขี่เนี่ยสิ่งที่หายไปคือในเรื่องของความเงียบของตัวรถ หรือความนุ่มนวลของตัวรถนะครับเพราะว่าไซส์ล้อเนี่ยมันเล็กลงนะครับหากคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถ SUV นะครับอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตนะครับกับคันนี้นะครับ Mercedes-Benz GLC 250 Coupe AMG เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 เทอร์โบนะครับกำลังแรงม้าถึง 211 แรงม้ากับราคาสุดพิเศษที่BENZ NK ตั้งไว้เพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นเองนะครับห้ามพลาดคันนี้นะครับมาไวไปไวแน่นอนครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถ SUV อเนกประสงค์ทรงสปอร์ตอยู่ห้ามพลาดคันนี้นะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ